ครับไม่มีใครลงเหรอ
โอ้ ไอ้เหี้ยต้อยเอาด้วย
ลงไปวิ่งเล่นเหรอ
กูไม่ W มันหมดแม่งอีกไม่กี่ที
ที่ไม่โดดวะ
นี่มีไฮโลจริงเหรอเนี่ย
ลงเลยยิงลงเลย
เฮ้ยเฮียดูตก
โอ้ยช่วยหน่อย ช่วยบอลหน่อยช่วยบอลหน่อย
พิธาวิทย์จะแหกปากดินี่ไงตายไปดิสมควร
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เป็นไรช่วยเลย
โอ้ยดูโต๊ะดูโต๊ะ
อยู่บน
ทำไม่ถูกป่ะ
เชื่อเราเสาอยู่ไหนวะ
ถูกหน่อยดิ
เราเสาออกไปหมดแล้วเหรอวะ
เอออยู่บ้าน
มันมีจอมมันด้วยเหรอ
อุ้ยจอมมาร
เร็วๆเอาให้หน่อย ฝั่งมันมีจอมมัน
มามา
พิงพิงเอาให้บอกว่าหน่อยลูก
จอมมันอีนายหมีไม่ตายเหรอไอ้เหี้ย
เก็บดูดหน่อยครับเก็บดูดหน่อยครับ
โอ้ยดูตกปะไม่ตก
โอ้ยเฮียโดนยก เอ้า ตั้งแต่ยกกูไม่ตาย
จี้ทุบอยู่จี้ทุบอยู่
เอาลงไปค่ะ
จอมันมาจอมันมา
ประมาณ
นี่
บีบคอกู
ตีน
ตีนยิงบอกตีนยิงบอก
ไม่หลบไปที่
ไอ้เหี้ยกูเริ่มเลี้ยวข้าไปค่ะ
อ้าวแล้วใครเล่นรับงาน
ลงไปยืนถือยาเฉย
อ๋อ
ๆไอ้ยุ่งปล่อยกลางนะไอ้เหี้ยเอาตัวมาถือยาแป๊บนึง
ฮะผู้กองทำอะไรอ่ะ
มีโคตรกลุ่มอ่ะ
ฮะ
เอาวางวางเลยวาง
อะไรแต่ชะนีลงพื้น
เป็นลมเป็นแรง
ที่จะเรียก
แล้วซ้ายข้างหลัง
มันยืนเล่นบอลแดงเราอยู่
พอแล้วไม่เล่นแล้ว
สวยเต็มหลอด
เอาของออกมาแล้ว
มันเอายาออกนะ
กระโดดทีบมัน
谢谢谢谢谢谢，我操！
ฮะ ไอ้บอยพูดอะไรวะ
要不然我叫你哪个？你妈呀，
ฮะ
姑娘！
เจ้านี่มาเจ้านี่มา เจ้านี่มาแปลว่าอะไรวะ นะครับที่เขาชอบพูดกัน
เขาด่าแม่พี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เมื่อกี้ผมคุยกับที่บ้านพี่ตัวดีตัวดี
จบไวจัง มีส่วนร่วมเลย
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับ ผู้กองเอามันผู้กองจี้เลยจี้เลย
เดี๋ยวจะยิงจะยิงรอก่อนจะยิงมันจะยิงมัน
แตก
หนี
คืออาลาดินเขาทำอะไรได้วะ